นี่เดี๋ยวมาเล่าสู่ฟังพี่น้อง เล่าสู่ฟังกับยูคาไอ้ ต้นที่ผมถ่ายคลิปให้พี่น้องดู เมื่ออาทิตย์สองอาทิตย์เมื่อกี้นั่นแหละพี่น้องที่เขาให้ ไอ้หนึ่งพันบาทนั่นแหละ ที่ผมไปถ่ายให้พี่น้องดูอ่ะ นี่ให้ดูความ ความกว้างมันพี่น้อง ประมาณ ยี่สิบ ประมาณสิบนิ้วเลยพี่น้อง สิบนิ้วประมาณยี่สิบห้าเซนเนาะ ประมาณยี่สิบห้าเซน เนี่ยแต่ละต้น เนี่ยแต่ละต้นนี่ ก็อันนี้ก็ เนี่ย สิบนิ้ว อืมแต่ละต้น มีต้นเล็กต้นใหญ่แต่ส่วนมากก็ประมาณอันนี้ก็ยี่สิบ ยี่สิบเซนอันนี้แปดนิ้ว ที่เขาให้หนึ่งพันพี่น้องเอ้ย ต้นนี้ก็ อันนี้ก็สิบนิ้วเหมือนกัน อ่า เฉลี่ยประมาณแปดนิ้วเก้านิ้วสิบนิ้วพี่น้อง ที่เขาให้พันหนึ่ง อ่าผมก็มาคิดคิดดูแล้วก็ เสียดายพี่น้องเสียดาย เพราะว่า เอฟ ซี ก็คอมเมนต์มาบอกว่าเขาให้ถูก อืมก็เลยสิตัดเองผมเอาไปแล้ว ตันหนึ่งพี่น้องอืมผมคาดว่านี่จะได้ประมาณ สี่ตัน เออสี่ตันหรือห้าตันเนี่ยผมคิดว่านะ เออเขามาให้พันหนึ่งมันก็ถือโพดเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ก็ คอมเมนต์บอกว่าให้ถูกเกินไปเพิ่นว่า พันหนึ่งเออที่ผมไปเสนอไปเนี่ยที่ผมเสนอให้พี่น้องดูที่เขามาให้อ่ะ ผมว่ามันมันคุ้มไหม อย่างประมาณนั้นแล้วก็วัดเส้นรอบวงให้ เอฟ ซี ดูเนาะ ก็ขอขอบคุณแล้วกันพี่น้องสำหรับ เอฟ ซี ที่ ให้คอมเมนต์มาบอกบอกว่าถูกเกินไปตัดเองได้หลายกว่านี้ก็ ก็น่าจะใช่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าต้นมันใหญ่ต้นมันใหญ่แต่เพียงแต่ว่าเราก็ อาจจะเหนื่อยหน่อย อืมแต่ถ้าเราไม่เหนื่อยก็ได้แค่พันเดียวแต่อันนี้นี่ผมเอาไปแล้วเที่ยวหนึ่ง ได้แล้วหนึ่งพันบาท เอออันนี้นะคาดว่าน่าจะได้สี่ถึงห้าตันก็น่าจะได้เป็นเงินอยู่ประมาณ สี่พันห้าพันบาทนี่แหละเออคือถ้าผมขายวันนั้นก็ คงจะเสียดายอะเนาะเออเนี่ยต้นนี้ อันนี้ก็ อันนี้ก็ยี่สิบห้าเซน นี่ก็สิบนิ้ว มันเฉลี่ยก็ต้นใหญ่ๆพี่น้องมีก็ต้นต้นเล็กก็ไม่เยอะ อันนี้ก็ อันนี้ก็ยี่สิบ ยี่สิบเซน แปดนิ้วเนี่ยมีแต่ไซส์นี้ทั้งนั้นเลยพี่น้องต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย โอ้ยเนาะตอนนี้ก็ ไม้ยูคาก็ ตันละตันละพันพี่น้องตันละพัน เออก็ดีกว่าอยู่เฉยๆแล้วไม้มันสวยด้วยนี่พี่น้องโอ้ อันนี้เป็นไม้ไอ้ยูคาของ เอส ซี จี พี่น้อง เอส ซี จี เออ มันบ่แม่นของ เค เจ็ด ไอ้นี่ อืม เนื้อแน่นพี่น้อง เนื้อแน่น แต่ของ เค เจ็ด นี่ เนื้อไม่ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ แต่ว่าโตไว แต่ตัวนี้นี่ก็ผมว่าก็ใหญ่เร็วคือกันได้ล่ะ อืมปลูกมากก็ห้าหกปี เนาะ นี่ มีแต่ไซส์ใหญ่ๆ สวยๆ ตรงๆ พี่น้อง เออเป็นไม้ยูคาเนื้อเยื่อ เออก็สวยงามพี่น้อง โอ้โอ้ฝนสิตกเลยพี่น้อง ฟ้าฮ้องบึ้มๆแล้ว อ่าโอเคพี่น้องเดี๋ยว ย่านฟ้าพี่น้องย่านฟ้า ฝนสิมาย่านฟ้า ทายโดนบ่ได้ฮะโอเค ประมาณนี้พี่น้องอัปเดตเล่าสู่กันฟังเออสำหรับไม้ยูคาที่เขาให้พันหนึ่งเออก็ถ้าขายก็คงสิขาดทุนเออตัดเองดีกว่า โอเคครับผมประมาณนี้ ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ที่คอมเมนต์มาบอกเออถ้าไม่มี เอฟ ซี ก็คือสิขาดทุนเออเนาะโอเคครับผมฝากมาแล้ว โอเคซ้ำนี่ละ